ตอนนี้ กำลังขนยาขึ้นรถครับพี่น้องครับ ยาที่ว่าเนี่ยบ่แม่นยาแนวอื่นนะ ยาเป็นประโยชน์อยู่
ผมบ่แม่นเอเย่นต์นะครับ
เอเย่นต์ค้ายาครับ <laughs>
อันนี้คือเดี๋ยวเอาไปส่งวัดมันบ่ครับ
ไปส่งวัด
โอ้ เป็นพ่อค้าเอเย่นต์แบบบ่ธรรมดาเลยนะส่งวัดของ
อันนี้เรามาดูกันครับว่า เราจะเดินทางไปที่ เมืองนองครับ เซละนอง เพื่อที่จะนำยา นะครับหรือว่า เวชภัณฑ์ต่างๆครับ
เนี่ยประเด็นผมเปิดอันนี้ก็ได้
ฮะ
เปิดนะครับ
เปิดว่าได้ปะ ยงแห้งตัว
เพิ่นเปิดอยู่มื้อเช้า
ยงแห้ง โอ้โห โอ้ บ่ได้ก็ยกขึ้นรถ นี่คือสิ่งที่พี่น้องบ้านศรีวิไลเฮาครับหลายๆคน ต่างก็อยาก ร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดหาเวชภัณฑ์เพื่อที่สิเอามา ให้พี่น้องทาง ชนเผ่าแต่ละชนเผ่าครับ
ได้ไหม
ไม่ได้ลูกมันหนาว
มันอันตรายไหมล่ะ
อันตรายด้วย
โอ้ยให้หนูใส่
วิ่งเร็ว
นี่
อ้าวคนขึ้นมาใส่ได้
เงินเหลือตั้งเยอะเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นจะเอาไปถวายพระเด้ มันจะบาปไหมล่ะ มันจะบาป
อะไรนี่ มันหนาว
หนาวนั่งในรถมันจะไปหนาวทำไม
หนูจะนั่งพี่ปาดกับพี่ไอ้ก็จะนั่งหลังกระบะ
ไม่นั่งไม่ได้ลูกนั่งไม่ได้หรอกอันตราย เออเหมือนคนเป็นโรคมะเร็งเลยอ่ะ
โอ้ยถอดออกก็ได้ไม่ โยม โยม โยม
ปกติเฮาสิใส่รถคันนี้ครับ
โยม
ปกติเฮาสิใส่รถคันนี้ แต่บัดที่นี่บังเอิญว่า เฮาบ่ได้ซื้อครับ <laughs> เมื่อกี้นี่เฮาบ่ได้ซื้อเฮาเลยบ่ใส่ เออเปิดเอาติล่ะ
อันนี้เอาไปให้เอาบริจาคบ้าน
ฮะ
โอเคค่ะเอาไปให้ยาย
เออนี่อยู่ในนี้ก็เยอะนี่เต็มเลย ของอยู่ในนี้ก็เยอะอยู่
ขนมเซเว่นหนูอยู่ไหนอะโอเคหนูไปเอา
นี่ไงขนมอยู่นี่
นี่ไงขนม นี่ค่ะ
จะไปขึ้นรถ เอาไปแจกให้กับ น้องๆที่อยู่ ตามชนเผ่าต่างๆ ให้น้องๆได้กิน บางชนเผ่าฮอดบ่ฮู้ฮอดว่าขนมเป็นก้อนจังใดครับ ไม่รู้เลยว่ารสชาติของขนมอร่อยแค่ไหน
บักเกี้ยงผลไม้ยังไม่รู้เลยรู้แต่กล้วย
<coughs> ผลไม้ก็ฮู้แต่บักกล้วยกับบักกะทันกับบักม่วง
ม่วงบางบ้านก็บ่มี
เออบางบ้านก็บ่มีครับบักม่วง
มีอยู่นี่จะมีเป็นหมักไข่บัก
เออบักม่วงไข่เออบักไข่
หมักไข่หน่วยเหลืองๆ
หมากไข่ โอ้ปวดสนใจหมดเลยได้
ใส่แล้วน่ารักจังเลย
เนี่ย
เดี๋ยวให้พ่อดู
ว่าอะไรโอ้ยคือเลยคือแล้วคือแล้ว
นี่ คืออย่างคือคนป่วยมะเร็งบอก
คิดได้จังได คิดได้จังได้
ง่ายหัวพ่อ
เออ
พ่อหน่อยค่ะ
จะมารถไถกับรถวิโก้คอยา
มันวิโก้ข้อเงาอืม
บอกพี่ไอเอาน้ำขึ้นรถด้วย
พี่ปัด
บอกพี่ไอไม่ต้องล้างเดี๋ยวแม่ไปล้างเองรีบไป
พี่ไอ้ ไม่ต้องล้างเดี๋ยวแม่ไปล้างเอง คือจังเลย
เอาละเอาน้ำขึ้นรถน้ำลูก น้ำอ่ะเอาไปกินในรถ
เอา เรามีอะไรเราก็เตรียมเสบียงเราตรงไหนยากินยาก่อนเดินทางลูก
ใส่ไปเลย
กินยาก่อนเดินทางไหนยากินยาอะไรบ้าง
นี่ไม่เชื่อถามพี่ไอ้
ป้าเต็มหมวกงามแท้
เขย่าขวดก่อนค่อยกิน
ถ้า
เอาหมวกอันนี้ไปให้พ่อโก้ใส่นะ
ยา
เขียว
เล่นหนัง
ถ้าพ่อพี่ไอ้บอกว่าถ้าพ่อให้หนูนั่งหนูจะชมพ่อว่าหล่อ
เออพ่อไม่อยากรอหรอกวันนี้อันตรายลูกหนาวด้วย
มันหนาเพราะมัน 200กว่ากิโลหมดนะลูก
อะไรพี่เอพูดตอนไหน
เออ
ไอ้ยังมา
200กว่ากิโลนะ
นั่งหลังกระบะไง
เอารีบกินลูกได้เดินทาง
เขย่าขวด
ขอลืมเลย ไม่เตือนต้องไปด้วยไม่นั้นหนูจะคิดถึง
เขย่ายาก่อนลิ้นขวดลูก
แม่ไปไม่ได้แม่ก็อยากไปแหละ
<coughs> ไม่มีใครอยู่โรงงานลูกแม่เตือนไปไม่ได้
ก็จ้างคนมาเฝ้า
บ่ต้องคิดเงินนำต้องเช็คของ
แม่เตือนต้องจ่ายเงินลูกน้องด้วย
แม่เฒ่าอยู่ห้องงานเด้อหนูสิไป
แม่เฒ่าคิดเงินไม่เป็น
เอา
เฒ่ามากก็ต้องเช็คของขึ้นรถ
หมวกย่าบอก
น้ำลูกน้ำ
เรื่องเมื่อคืนจะเฝ้าถามเดี๋ยวติดตอบดอก
ย่าบอก
<laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
โอ้สวยพี่ไอ้ใส่ก็สวยนะ
หนูล่ะหนูใส่ไม่สวยเหรอ หนูล่ะแม่เตือน
ธิดาลาวใส่เหมือนคนเป็นโรคมะเร็งเลยอ่ะ
สวยค่ะ คืออยู่กับว่าผิวเขาให้ไงผิว
โอ้ย ผิวยังไงเหลืองเออเตอ
ลงยาแล้วมากินขวดใดก้อนละบาดนี้
<coughs> นั่นแหละขวดนั่นแหละ
เอาน้ำขวดขึ้นรถลูก
เออ
อันนี้วิตามินซี
กินให้มันกินเขาแซ่บๆ
เด็กหน่อย10 ขวบกินยาน้ำ11 ขวบ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นสาวเหรอ ที่สิกินยาน้ำอยู่
ยาน้ำ
เอาแต่คนจังสิแล้วเขาแห่งอายุมันยืน
เขย่าขวดค่
เขาลืมอีกแล้ว
งานบ่ล่ะ
ะ
เขย่ายาก่อนลิ้นขวดลูก
เขย่ายาก่อนกินขวด
เอาให้แม่ใส่ด้วยให้พ่อใส่ยิ่งคือเลยมะเร็ง
<laughs>
ปากซีดๆเล่ๆยอย
จากการสมัคร
หนูไม่ได้ว่าพ่อนะหนูไม่ได้ว่าพ่อ
ถ้าจะกลับมานี่
งั้นแล้วครับมันนี่ละ เอาของที่ท้ายรถลงไป
เอาลงเด้อในไหนรถแดงเอาไว้ในรถแดงอะละลงเจ้า
เอาไปในรถแดงแล้วเพราะเขาต้องเอารถแดงไปส่งย่ามไม่ได้ขามขัวน่ะ
หนูต้องเอายาไปด้วย
อันนี้คือ ข้าวจี่ใส่นมนะคะ
จีสายนม
ยักษ์มันเขาจีหมองได้เนอะ
ข้าวจีปาเต้
ขนมปังกักกัก
ข้าวจีเวียดครับ
ไม่แม่นเขาจี้ธรรมดาเลยเขาจี้หยาบ
ข้าวจีหาบ
ถ้ากันซื้อแต่หมู่บ้านค่ะ
ไม่ซื้อ
แต่ผมกันเลยค่ะว่า มันบ่บัวไว้เด็กหน่อยกินเด็กหน่อยไปตั้ง
น่าจะบูดแล้วนะ
อีนางหน่อยๆนะมันบ่
ไม่หรอก
มันลืมมาแล้ว
มันไม่ได้ไปไหน
อยากได้ห่อเขา เสบียงนะอย่าลืมน้ำนะ
อ่ะเตรียมตัวเดินทางครับทุกคนครับ เตรียมตัวเดินทางนะ ไปเก็บของขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถมุ่งหน้าไปที่
ขอยืม power bank
เมืองนองครับ
เอาแบงค์แม่
ไปหาสามสาวชนเผ่าตะโอย
เอา power
น้องธิดาน้องวาสนาน้องแก้วตาครับไปเจอกันที่โน่นเลย
มามีบ่น้ำ